กล้องแปลก กล้องแปลกกล้องแปลก
เอาเอาร่วมมันอันลง
มันมันมี
นี่น่ะ อันนี้ไหมล่ะ
ไปเป็นหญ้า
มันเหมือนตาคั่วนะซึ่งก็ได้นำที
เออต้องมา
ตาอืมตาคั่วได้นำทีไงแต่ก็ก็ทำเหมือนตาคั่วเลยแต่ก็ได้ที เปล่าด้วยอย่างนี้ ยังไงก็ได้เตะไป
มัน
อืม
เอาเล็กเกาเตะไป
อืมอืมก้าวเตะไป
ไม่เอา
แกงเตะไป กินได้แบบกู เฮ้ยตาคั่วได้เตะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามไม้ว่าเจออะไรนะ เดี๋ยวไปตามไม้ว่าเจออะไร ไม่ร้อยเหรอ มาก็ต้องใช้น้ำจิ้มมาเพิ่งกาโอเกะไม่ไม่ได้เย่รสจัดกว่านะ
ก็ตามบ้านเขาอะ
ร้อยอะนะน่าน่าจะร้อยไง
เรื่องนี้กินดูวะ
นี่นี่น้ำจิ้มจิ้มจิ้ม
ไม่ใช่เลยโอ้ยไม่แก้ที่
กินได้เลย คือตะแกมันจะหน่อยไง แต่มันก็พัดเอาแกมันเลย แต่มันก็พัดเอาแกมันเลย นี่ผูตึงกังตัวก็น่าเนียงกินได้นะแกนี่แต่ไม่ต้องกินนี่
อืม
กินได้เลยนะก็แกมันตึงกับตัวก็น่าเนียง
ตัวตัวเยอะตัวเติบอันนี้อืม
แต่ว่าข้างหลังมันจะตัวเล็กไง
กัง นะจะคว้ามือ สาวคว้ามือ เต้าเต้าวายนู้นตาคว้ามือปวดตึงเติบอ่ะนะ กัง
อะไร
ฮะ แต่มันเป็น
นี่นี่เตียดใช้ในกาบัต
เป็นกินอยู่เป็นกินอยู่มันอยู่ไหนอะ
นั่งกินที่โต๊ะ
แต่กันนี่อะ
กังไหนกัง แปดแปดสิบบาทมากเดี๋ยวเก็บกัง
เนี่ยเป็น
แปดสิบ
ที่อยู่ยืนอยู่
อันนี้หกสิบเดี๋ยวใช้กาพัดอันนี้หกสิบอันนี้อันนี้กล่องแปดสิบบาท
อยู่ที่ร้านอยู่ที่ร้านกล้องกิน
ใช้ไปแล้วเนี่ยตัวเองกิน
ที่
ตำตากินได้ไหมแหละกู
อ๋อที่บอยวินมันนู่ข้างในนู่อ๋อ
ละ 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 ละละอยู่เล่ง
เออมันอยู่ที่ร้านที่ที่อาหารทะเล ที่ว่าอะไรวะ
ละอยู่เล่ง
อาหารทะเลแต่ก็เขียนว่าอาหารทะเล
โอ้ มาสิบห้าบาท
ฮะ
นี่เอาออกไปท่องตัวอะไร โอ้ว่ามือละ
กินปูดองไหม
น้ำจิ้มร้อยน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็ร้อยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมันนะ
โอเคนะ
มึงเอามึงมวยนั่นน่ะ
รสจัดไม่กี่เลยอ่ะ
เอากินตังเลยมึง
เดี๋ยวตั้งมาจ้ะ
เอากาบัน
เอาเอากาพัดเอา
กาบันไอ้นู่
กินเลยเหรอ เอาเออกาพัดยัง
มึงกินเลยไหมนั่นมึงจิกอ่ะ
นี่จ้ะ
จิกอ่ะ
น่าเกลียดมากจริงนี่ <laughs> หาเลยตัดได้บ้างไหม
มี
แต่เดียวก็แต่ในเรื่องรายการตัวเดียวก็วิ่งแซงก็มอบรางวัลแล้วเลย ได้อันดับหนึ่งสองสาม
ไม่นี่เตอร์กะ